ดีจ้าพี่น้อง แม่สิพาเพิ่นไปเบิ่งนะ เพิ่นตีข้าวอยู่หั่นนะจ้ะเนาะ ตีข้าว ข้าวมันบ่หลายก็เลยได้ตีเนาะจ้ะเนาะ ไป สวัสดีจ้า พามาเบิ่งเพิ่นตีข้าวพี่น้อง <laughs> ทำเก่ง มาเด้อ ตีเอาข้าวปัดลานไปขายเด้อ ไปเที่ยวงานไหมนี่ มีข้าวปัดลานบ่ สิเอาไปเที่ยวงานไหม สิขายเอาไปเที่ยวงานไหม
ปัดลานกับปัดลาน
แล้วพี่ลีโอก็มาพุ่น ลืมหมดแล้ว ลืมหมดแล้ว หล่อนบ่ล่ะเอฟ หล่อนบ่ล่ะ
สนุกเอา มีความสนุกเอาอยู่ มีแต่เพียง คันหล่อนทางไหนแต่เพียงลง
เนาะ ปีนี้สำบายตัวนี่ บ่ได้เสียค่ารถเกี่ยว
ข้าวไม่เยอะ
บ่ <laughs> มันมีแต่หญ้าบ่
มันมีเขา
รถเกี่ยวมันอันหญ้าหลายเนาะ หญ้าหลายเพิ่นเลยเกี่ยวเอา
นี่ให้มันมีต้นไม้มันบ่ ไม่ค่อยมีเขาเลยเด้
เนาะบ่มีข้าว คันว่าลาวมาซื่อๆ ไผโทรมาน้อ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ลูกค้าโทรมาสั่ง พิซซ่ากับเฟรนช์ฟราย พี่ลีโอ พิซซ่าหนึ่งเฟรนช์ฟรายหนึ่ง ส่งบ้านเราเหมือนเดิม ของเด็กน้อยอ่ะ ที่ไปส่งบ้านเราอ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
ตอนนี้แหละ เสร็จแล้วก็ให้พ่อไปส่ง เฟรนช์ฟรายหนึ่ง พิซซ่าหนึ่ง เหมือนเดิมเพิ่นว่าจั่งซี้ไหม พาไปเบิ่งเขาปัดลานบัดนี้พี่น้อง เออ เขาเอิ้นเขาอิหยังก่อ เขาปัดลานนั่นล่ะ
นี่เขาปัดลานกัน
นี่ เขาปัดลาน
บ่ได้ดูจังได๋ที่เขาปัดลานเที่ยวงาน
เนาะ สมัยแต่กี้เนาะ
ท่านบ่ได้เร็วท่านตึงตั้งตึงตั้งเฮ็ด
แม่น
นั่นเทิงเป่าเทิงนั่นเอา
สมัยแต่กี้เอามาฟาดเอาฟาดเอา
มานี่ได้แล้วก็ไปขายเอาไผเอามันแล้ว
ฟาด
ไปเที่ยว
มันคือหลายแท้เขาปัดลานแหม นี่บ่ยา
มันนั่นแหม
นี่เด้มันหลายอยู่เด้นี่
หัวมันอัน สามันอันนั้นไม่อยู่มัน
เอานี่มาตีเอาติเมื่อกี้นี่
ตีแล้ว
นี่เด้หลายอยู่นี่ นี่เด้ยาเอาบ่นี่
ไก่
เออ ไก่กินแต่หลายอยู่ มันมานำหัวมัน
แม่น มันอยู่ในใสๆ นะ
ขั้นนั่นไงใส่เก็ดให้ไก่จอดอยู่นั่น เก็บที่ไทยนะ
นั่น
มาจะเข้ามามีแต่ขี้ไก่ มีแต่ขี้เป็ดเนี่ยมันนั่งโซกันกับหมู่แสวงกับหมู่กันเลย
เอานี่ มันก็งามอยู่เด้ล่ะ
เขางามๆ นี่แหม เขามันล้มแฮงตีไปข้าวเดียวนี่แดงที่หล่น
งามอยู่ แล้วพี่น้องเขามันบ่งาม มันก็เลยได้เกี่ยวอันเล็มเกี่ยวเอา
มันหญ้า
หญ้าหลาย
มันแต่หญ้าแล้วต้นนี้
มันอยากเห็นป่านี่ข้างๆ นี่ยังจะเม่งนี่ แม่จนย่านงูยังมาใกล้เด้อ
ขอกับบ่ขาดเนาะ ต้นแดงๆ เนี่ย ต้นนี้สูง
สมหัวเนี่ย
ฟ้าน้ำบกหลายแล้วตัวนี้
มีแต่แถวนี่เด้อพี่ ย่านคนมากินขึ้น มันมีดอกนี่เนาะ มันมี
หน้าคนนั้นกัดคนนี้ที่บ้านมืดตึ๊บต้นไม้ มันเอาเล็บออกก็จะหลายอยู่
ปัด
นี่ มันมีอะไรเลยก็อันหมูปลา
มันเขาน้ำ
มันจะพ่อกันหมด
เห็นมันสูญหลายโอ้ยยังไม่ตายหมดเนาะยังให้มาเล่นเดือดไม่เห็น
โอ้ยแต่มันบ่แรงเด้อปีนี้ได้ขลายเขา
แม่เขา ห่ม
งาม นี่มันบ่แรง
เนี่ยบ่ล่มเห็นบ่
มันบ่ล่ม
แต่มาล่มนี่มันตีผ้าไปแดงจื้อคือให้ตัวเขา
วันนี้ล่มวัน นี่เว้ย เมืดวัน
โอ้ยาค่ำซัวสิฟาดหมดเด้เนี่ย
ว่ามันพัด
ปัดเบิดเราอื่น
มันออก
<laughs> ได้จักสอบแล้วนี่ โอ้ยได้หลายสอบแล้วตัวนั้น
เดียว
แม่นบ่
มันก็ต่ออยู่ทั้งเต็มนี่
อันนั้นนี่ยังค่ะนั่น
นั้นโอ้หัวมันอันนี้ของปลาล้านนั่น
อันนี้ก็จะได้บ่พอสอบหรอก
ปาดเขาปัด
แต่มาล่มมืออื่นนี่ข้าวเดียว อันนี้แม่เขาก็มาฟัดนี่
ได้เจ็ดสอบด้วยจะสอบ
ไปเป็นมวยของฟ้าคือ
เจ็ดสอบทั้งตัว
หัวอันนั้นมาเอฟเฮ็ดอยู่นั่นบ่
ใช่
นี่เขาเจ้า
เดี๋ยวเขาปันกันนี่กับมึงนี่
อ๋อบ่ <laughs>
ไม่เห็นไหมไม่เดี๋ยวมาแย่ไหม
ให้นี่แม่เอง
โอ้อันนี้กล่องของเฮาปันกันตินั่น
เออ
เนี่ยเขาเจ้า
อันนี้ของยาค่ำแล้วเหรอปะติ
นั่นนั่งอยู่หัน
ของเขาเจ้าแม่ท่านได้ตีอยู่นั่น
โอ้พูดนะ
เขาเจ้าเขาอีนั่นเลย เนี่ยทำเลย
อันนั้นสิหยาพี่ดอกมันนั่นเขียวๆอยู่
มันจะถอกเขาใส่ละลาเนาะ ของให้
เล่นเดือดเนี้ยโอ้ยย้อนเขาผู้ขาเบ้อ
ว่ามันไม่เป็นย่อมเป็นย่ำ
นั่นหรอก
นี่เขาใส่สองเทียเขาใส่สามว่าท่านกัน เขาเลยบอกเกี่ยวบอกแค่คำเกี่ยว อย่างไอ้นวลกับวันได้กินอีไปสองมือ
มีเงิน1,200
อิหยัง
พระเจ้า
ขายแล้วบ่
เกี่ยวจ้างเกี่ยวแม่เอ็ม
โอ้จังเกี่ยวหมดเงิน1,200
ขายมันก็บ่ได้ปานนั้นดอก
โอ้ย
เขาเป็น
มันพ่อ
ถือปานนี่
สองสอบ
ผู้ใดก็แจกขึ้นหมดว่าเราแจกขึ้นหมด
เออ ข้าวก็บ่เป็นราคา
เป็นราคาเป็นราคา
พี่น้องอันนี้จะเอาไปฟัดให้มันออกให้เฟี้ยงให้นี่มันออก
มันแดงครึ่งไว้ดินี่กันฟัดกันนั่นงาม
นี่เขาปัดล้าน พี่น้อง
ว่าเขาหมดลงมาไอ้พวกหมดมาวานไม่
มาถ่ายรูปสิ
เพิ่นมาถ่ายรูปโคกหนองนาบ่
โอ้ยมาเมาที่เขา อ่างป่ากล้วยจักตัวสามตัว
อ๋อ
กล้วยดอนสองตัวกล้วยดำมีโกตัวนึง มากูไทยยังไปเบิ่งเห็นบ่เห็น ปลา อ่างปลาดุกไก่เป็ด หลาย บ้านนี้ก็ท้ายผู้ตีเขาแต่ละวันอยู่คนละมุม
เฮ็ด ว่า
ตี
ผู้ใดตีปูหรืออันไอ้เอฟ
เขาก็ท้ายเอามันทุกคนท้าย
<laughs>
ขึ้นตีสมมติว่า
เออ
สิท้ายเอาสิท้ายเอานั่นตีลง ตีสองเทียท้ายสองเทีย
พอดีตัวเนาะ เก็บก็เฟี้ยงที่ตีเขาซ้ำ
ทีนึงก็นั่งท้ายอยู่ศาสตร์ท้ายนึงก็บนเนาะ นั่งอยู่โต๊ะ ว่ากันนี่แล้ว มันคือเฮ็ดผู้เดียว ว่า คือเกียงแข็งมัน ว่ายพอเฮ็ดมาแตะปานใดดอก นี่ผมว่าตีซอยลูกชายค้าขายของหั่นเนาะ
เฮ็ดเล่นมันบ่ร้อนไคอยู่อากาศดี
โอ้ยเรียนไปเรามันโดน
ผมมันมากสิ
แม่นมันห่มตลอดอยู่นี่
นี่ไงนี่ โฮมตลอดเลยหนาวพุ่นเนาะ
คน
มันมีต้นไม้นี่
ลั่นกัน
หมู่บ้านนี่หนาวไหม
ห่มตลอด
ลมพัดด้วยกันโอ้ยวัน
แม่นมื้อวานลมแรง
ใส่เป็นสอบมันที่ในหีบเลย
ได้โอ้ยได้หลายอยู่เดะนี่
วันนี้ ว่าไปเบิ่ง
เฮ็ดแล้วพี่น้อง
คนเนี้ยหมดเนาะว่าพากันไปมองคนไปเบิ่ง
มันก็
ปลาก็มีนี่ล่ะเนาะ
โอ้ยพู้นน่ะงามกะด้อ
โอ้ยงามเนาะของมัน
งามแดงจริงเลย
ของมันอยู่หัวมันไหม ของอยู่หัวมันไหมกลางหัวมันอยู่หัวนี่
ขนาดอยู่หัวยังได้หลายดินี่มัน
เนาะ
ขนาดอยู่หัวนี่
อ๋อเหมือนอื่นยังมาเกี่ยวโอ้ว่า
แม่นตีนี่ก็ได้หลายเดะนี่ บ่ดูตีเนาะแต่กี้เราตี
สอบมากไปยัง ไม่หัวสอบ
สมัยแต่กี้ตีสนุก สลับกันฟาดไปฟาดมา
สอบมาก
โอ้ยหมูปลานี่แสดงกันหมูปลาหมูเมี่ยงความแต่มันไม่เรียกกินมาไปเอาซ้ำมันออกมัน
มันบ่ได้ออกจากห่างทีละ
จังว่าเอ็มว่ามันเด่นออกอยู่
มันเด็ดออกที่นี่นั่นนะ
ต้องปูผ้าออกอีก
การ
ขนาดนี้แล้ว
สั่นๆจะปูอยู่ไหนน่ะ
มันสั่นแล้วเนี่ยเงินบอกง่ายไปแล้ว
นี่ใส่
มันเฟียดออกข้างๆหมดเลยเอฟ
เรื่องเรื่อง หาพวกนี้ล่ะ
เอาตีไปไว้ทางฝุ่นคนไปทางฝุ่น
เรื่องขามันเบิด ว่างกู ลงมาบอกกับกูว่ามันตัวนี้เนาะ ยังให้คนขึ้นตีเขาอยู่เนาะ
ไผ ไผ
ยันค่าย
ฟันมันหนักได้เห็น
มูนั่นแหละมูค่ายเอา ขึ้นตีนะขึ้นตีนะขึ้นวะ
<laughs> ปูให้เอ็มยกว่า
ค่าย
<laughs>
โอ้ปวดแขน เอาเงินดาวมาหันหลัง
เนาะ
มาเอาว่าพาไปพบ มันยังข่าวกูคนคือ
แต่ผมเนี่ยแต่จะได้วางได้
เพื่อนก็แล้วดอก
นี่พวกนี่เขาหลายอยู่ส้วมนี่
เอามันคงเป็นหมากนี้เหมือนเจ้า
บางส้วมบ่มีข้าวปานใด
มองที่นี่ก็ตายมองที่นี่ก็นี่ มองนี้มันซุ่มละ คือกันกับเขาเหนียวนี่ละ
เดี๋ยวนั้นน้ำนี่นู่นมัน
เงินนี้ได้ก็แล้วเงิน
แล้ว
จำจะต้อง นี่ถ้ามันปกไว้ ปกไว้มันก็ได้ตีดอกตีได้ผ่ามากู
ค่ำแล้ว
มันคำเหมือน
ค่ำแล้วปิดไว้บัดนี้พี่น้อง
น้ำขึ้นบ่ตี พ่อได้หู เจ็บที่ดีนี่เจ้า เจ้ามะลิ ปกไว้ทำได้มึงก็ได้ มานำเจ้า มานำเจ้า
คันแม่นเฮาจ้างรถเกี่ยวก็บ่พอ บ่คุ้มบ่คุ้ม
อุ้ยเขาไล่เอาหมดเนาะมองไหนบ่มีไล่เอาหมดเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยหมดแม่ปู ปูหมด ปูมันสิขึ้นปูดิ
มันยัง
อยู่สาดแม่มีบ่ เบิ่งได้ล่ะนั่น
หมกหมกกันหมอกแห้ง มันก็เปียกมืด
ป๊าดหมดไหมหลายให้ ฮะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ไปแล้ว พามาเบิ่ง อันเพิ่นตีข้าวแบบโบราณ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ้านแม่เอ็มด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า